ดรมัลลิกา mangosteen เนี่ยแต่อันนี้ไม่ได้เอามาขายให้เขา เขาไม่ได้จ้างรีวิว ขอบคุณเขาที่เขาส่งมาให้โดยที่อาจารย์ไม่ขอเลย แล้วก็ส่งมาตั้งลังหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ส่งมาให้อาจารย์แจก ให้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลย อนุโมทนากับดรมัลลิกาด้วย ก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็เอาไปคนละก้อน
ได้ครับ
นะอนุโมทนากับดรมัลลิกาด้วยเห็นเนี่ยมีคนบอกว่าใช้ดีหลายคนใช้แล้ว สบู่ดำดรมัลลิกา เปลือกมังคุดเหรอมังคุดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ ดรมัลลิกา mangosteen เนี่ย เออ mangosteen two in one anti acne shooting โอ้โหอ่านยากอ่านเย็นเหลือเกินกว่าจะอ่านแต่ละคำ soap and scrub ลูบสบู่กับน้ำให้เกิดฟอง ฟอกทำความสะอาดให้ทั่วผิวหนัง และผิวกายแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ต้องล้างออกด้วยน้ำสะอาดด้วยนะอย่าค้างไว้นะ เขาบอกว่าใช้สำหรับใช้เฉพาะภายนอกเท่านั้น มีใครเอาสบู่ไปล้างภายในด้วยเหรอ เออแปลกนะ เอาไปกลั้วปากอย่างนี้นะ ก็คงไม่มีใครทำนะทำไม่ได้อย่าไปทำนะ เออสบู่เนาะ แต่มันเป็นมาตรฐานอย.ที่ต้องเตือน